หลังจากที่พระเอกนั้นมุ่งเดินทางมาที่หุบเขาแห่งหนึ่งแล้วนะครับก็ไม่รู้นะครับว่าหุบเขานี้ชื่ออะไรรู้แค่ว่าพระเอกนั้นรีบมาที่นี่เพื่อมาช่วยเหล่าศิษย์จากอาณาจักรต้าเว่ยของพวกเขาที่กำลังตกอยู่ในอันตรายอยู่ในตอนนี้นะครับแต่พอพระเอกมาถึงก็ได้มาเจอกับผู้คนกลุ่มหนึ่งจึงได้พยายามที่จะถามไปว่าเห็นองค์ชายองค์หญิงที่มาจากอาณาจักรตาเว่ยอยู่ที่นี่ไหมซึ่งพวกเขาเองก็แบบไม่ยอมที่จะบอกนะครับแรกๆแต่เนื่องด้วยที่ในความโกรธเกรี้ยวของพระเอกไม่ได้มีเวลาที่จะมาคุยกับพวกนี้แต่อย่างใดพระเอกจึงได้เปิดใช้รูปแบบพลังของเขานะครับแรงกดดันพลังจิตโจมตีใส่ชายหนุ่มคนหนึ่งไปนะครับก็เรียกเลยว่าตัวเขาเองที่ถูกแรงกดดันของเพก็ถึงกับลงไปนอนกับพื้นเลยก็ว่าได้ในตอนนี้จึงทำให้ตัวพวกเขาเองหลังจากที่ได้สัมผัสถึงความเทพความแข็งแกร่งของพระเอกแล้วถ้าเกิดว่าเข้าต่อสู้กันจริงไม่สามารถรับมือหรือว่าต่อสู้กับพระเอกได้สุดท้ายพวกเขานั้นก็เลยต้องยอมยอมบอกพระเอกไปว่าองค์หญิงองค์ชายจากอาณาจักรตาเวยกำลังที่จะตกอยู่ในที่นั่งลำบากแล้วมันก็ยังมีเหล่าองค์ชายที่มาจากอาณาจักรต้าเฉียนได้ทำการล้อมรอบพวกเขาเอาไว้พยายามที่โจมตีเพื่อจัดการกับคนพวกนั้นให้จงได้พระเอกที่แบบไม่ได้มีเวลาที่จะมาพูดคุยหรือว่าขอบคุณรีบมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นไปนะครับว้าไปอย่างหล่อเท่เลยในตอนนี้นะครับพระเอกของเราจึงทำให้เราคนกลุ่มนี้พวกเขาเองที่ได้สัมผัสถึงพลังจิตสุดแข็งแกร่งของพระเอกก็เรียกเลยว่าหัวหดตดหายกันเลยก็ว่าได้นะครับผมพวกเขาเองก็สัมผัสได้เลยนะครับว่าพระเอกผู้นี้มีความแข็งแกร่งมากๆแข็งแกร่งกว่าเหล่าองค์ชายที่มาจากอาณาจักรต้าเชียนก่อนนี้อีกนะครับเป็นคนที่แบบน่ากลัวอะไรขนาดนั้นมีความเกรงกลัวพระเอกแล้วนะครับในตอนนี้ส่วนทางฝั่งขององค์หญิงองค์ชายจากอาณาจักรตาเวยพวกเขาเองก็กำลังที่จะตกอยู่ในที่น่าลำบากจริงๆนะครับผมเหล่าองค์ชายหรือว่าศิษย์ที่มาจากอาณาจักรต้าเฉียนพวกเขานั้นก็บางคนก็มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับกษัตริย์เลยก็ได้นะครับผมพยายามร่วมมือกันในการเข้าโจมตีกลุ่มคนจากอาณาจักรต้าเว่ยไปมันก็มีธาตุดำนะครับที่คอยสร้างพลังโรบาเลียขึ้นมาในการปกป้องคุ้มครองเหล่าศิษย์จากอาณาจักรต้าเว่ยเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเหล่าองค์หญิงอะไรต่างๆที่อยู่ในฮาเลมของเอนะครับพวกเขานั้นก็แบบว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มีเพียงแค่ธาตุดำเท่านั้นนะครับที่สามารถต่อกรกับคนพวกนั้นได้ในตอนนี้แต่เนื่องโดยที่มันก็มีเพียงแค่ธาตุดำเพียงแค่คนเดียวนะครับจึงทำให้ถึงแม้ธาตุดำจะพยายามที่สร้างโล่พลังบาเรียขึ้นมาในการป้องกันการโจมตีของคนพวกนั้นเอาไว้แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถทนทานได้อีกต่อไปการโจมตีของพวกนั้นที่โจมตีเข้ามาแบบรัวนะครับก็เรียกได้เลยว่าพลังโล่บาเรียที่ธาตุดำสร้างขึ้นมานะถูกโจมตีจนแหลกสลายกลายเป็นปุ๋ยผงไปแล้วแถมตัวองค์ชายที่มาจากอาณาจักรต้าเฉียนตัวเขาที่ได้มาเจอกับสาวงามของอาณาจักรต้าเว่ยในตอนนี้นะครับก็มีความสนใจในด้านความสวยงามของเธอเลยก็ว่าได้ได้ยื่นข้อเสนอให้แก่เธอไป ว่าถ้าเกิดมายอมปริมัติรับใช้พวกเขาเป็นนางสนมเลยครับเรียกง่ายๆเลย ตัวพวกเขาเองก็จะยอมไว้ชีวิตเธอไปนะครับแต่เนื่องด้วยที่ตัวเธอนั้นก็จงรักภักดีต่อพระเอกเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะต้องตายอยู่ที่นี่ ตัวเธอก็จะไม่ยอมที่จะเป็นผู้ติดตามหรือว่านางสนมข้ารับใช้พวกนี้เป็นอันเด็ดขาดชักดาบออกมาเพื่อเข้าโจมตีต่อสู้กับคนพวกนั้นไป แต่ในจังหวะนั้นเองนะครับพระเอกก็ได้มาถึงที่นี่พอดี ซึ่งพระเอกก็ได้ปรากฏตัวออกมาอย่างหล่อเท่และก็ได้พูดบอกกับคนพวกนั้นไป ว่าพวกเจ้าเนี่ยรีบหนีออกไปจากที่นี่ซะ ถ้าเกิดว่าพวกเจ้าเนี่ยไม่อยากตายข้าก็จะบอกกับเจ้าไว้ในวันนี้เลย พวกเจ้านะมีอะไรที่จะสั่งเสียไหม เพราะในวันนี้พวกเจ้าจะไม่มีใครที่จะสามารถรอดออกไปจากที่นี่ได้แม้แต่คนเดียว พระเอกโกรธแล้วนะครับผมกล้าที่จะบังอาจทำร้ายสาวๆของเขาแต่เนื่องด้วยที่พระเอกมาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น มันก็ไม่จำเป็นที่พวกเขานั้นจะต้องกลัวนะครับ เหล่านายน้อยจากอาณาจักรต้าเฉียน ตัวเขาเองได้ปรากฏตัวออกมาอยู่ตรงหน้าพระเอก เปิดใช้รูปแบบพลังของเขา ในการเข้าโจมตีพระเอกไป ฝ่ามือทำลายกระดูกนะครับ ก็เรียกได้เลยว่าการโจมตีนี้แข็งแกร่งมากๆทำให้เหล่าศิษย์จากอาณาจักรต้าเฉียน ก็คิดว่าพระเอกไม่รอดแน่ๆนะครับ แต่สุดท้ายการโจมตีของเขาไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้อยู่ดี ฟันดาบไปเพียงแค่ครั้งเดียวธรรมดาเท่านั้นนะครับ ก็สามารถปัดป้องการโจมตีของเขาได้แล้วเรียบร้อย และพระเอกก็คิดที่จะพุ่งเข้าไปเพื่อจัดการคนพวกนั้นสวนกลับอีกด้วยนะครับ พวกเขาเองจึงได้ร่วมมือกัน รวบรวมพลังกันในการเข้าโจมตีพระเอกไป แต่สุดท้ายการโจมตีของเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้ ถูกพระเอกฟันสวนไปเพียงครั้งเดียวนะครับ ก็เรียกกันเลยว่าเรียบร้อยลอยกระเด็นนอนกองกับพื้นไปคนละทิศคนละทางแล้ว แต่เนื่องด้วยที่องค์ชายจากอาณาจักรต้าเฉียน ตัวเขานั้นก็อยากจะรับรู้นะครับว่าพระเอกนั้นมีความสามารถความเทพขนาดไหนพอที่จะสามารถรับมือกับเขาได้หรือเปล่า ในวันนี้ก็คิดจะเข้าสู้กับพระเอกตัวต่อตัวเลยนะครับ ซึ่งพระเอกก็จัดให้ตามคำขอ เปิดใช้รูปแบบพลังเจ็ดจำนงดาบของเขา ในการพุ่งเข้าโจมตีองค์ชายจากอาณาจักรต้าเฉียนผู้นี้ไป ถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะสามารถเปิดใช้รูปแบบพลังของเขานะครับ ในการพุ่งเข้าโจมตี และก็ป้องกันการโจมตีของพระเอกได้ แต่พระเอกก็ไม่จบเพียงแค่นี้นะครับ แรกๆก็เป็นเพียงแค่น้ำย่อยเท่านั้น อันนี้เอาจริงนะครับผมเปิดใช้รูปแบบพลังดาบของเขาอีกครั้งนะครับ ในการเข้าโจมตีองค์ชายจากอาณาจักรต้าเฉียนไป แต่ก็จบไปก่อนนะครับกำลังสนุกเลยนะครับสำหรับ อี พี หน้าตอนหน้า ผมคิดว่าองค์ชายจากอาณาจักรต้าเฉียนผู้นี้ไม่รอดจากน้ำมือพระเอกแน่ๆเลยครับผมก็รอติดตามกันในวันอาทิตย์ละกันนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย